สำหรับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เราก็มีการคือจริงๆก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงก็ออกมาชี้แจงในหลายๆประเด็นไปแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์นพดลซึ่งเป็นสสของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาให้คำชี้แจงแล้ว
เรียนเชิญท่าน
ในเรื่องนี้เราก็ยังไม่ได้มีประเด็นที่จะนำมาหารือพูดคุยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่เข้าสู่
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้ตั้งแถวได้เลยนะครับ
สภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ตอนนี้ท่านประธานนะครับท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
มีการขู่จากคุณสนธิอะค่ะว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเข้าสภาแล้ว
ท่านตั้งแถวรออยู่ด้านในนะครับ
สสไปโหวตเห็นชอบเนี่ย ส่วนอ่าจะเป็นการขายชาติเงี้ย
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
เรากังวลไหมคะ
ท่านที่อยู่บริเวณด้านนอกตรงนี้นะครับได้ตั้งแถวข้างในนะครับ
อันนั้นก็เป็นมุมมองของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะที่พูดถึง
เพื่อที่จะได้ร่วมพิธีวางพานประดับพุ่มดอกไม้นะครับ
เรื่องของการโหวตแต่เรื่องนี้มันยังไม่ได้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรค่ะก็เป็นอาจจะเป็นข้อ ข้อกังวลของคุณสนธิแต่สำหรับตัวสสในการที่จะพิจารณาร่างกฎหมายสภาเป็นพื้นที่เปิดในการแสดงความคิดเห็นค่ะ
สำหรับลำดับการ เข้าพิธี
ถ้ามันจะ
วางพานประดับพุ่มดอกไม้นะครับในลำดับแรกจะเริ่มกันที่ทางด้านท่าน
มีเรื่องนี้เข้ามาก็ต้องเป็นพื้นที่ให้ ถกเถียง แล้วก็ถือว่าสสทุกคนก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันซึ่งนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของอนาคต
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งครับรวมถึงท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
คงจะต้องดูข้อมูลให้รอบคอบหลายฝ่ายก่อนค่ะ
จะวางในนามของ
เขา
สภาผู้แทน ส่วนลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของท่านประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาครับจะวางพานประดับพุ่มดอกไม้ถวายบังคมในนามของวุฒิสภา
ไม่ ตอนนี้รัฐบาลเดินหน้าเท่าที่ดูบทบาทของฝ่ายบริหารเขาก็เดินหน้า ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แล้วก็จะต่อด้วยทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็แก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องซึ่งเราไม่ได้กังวลเพราะว่า
สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
รัฐบาลมีหน้าที่ทำงานเพื่อตอบสนองพี่น้องประชาชนดังนั้น
สถาบันพระปกเกล้านะครับแล้วก็ต่อด้วยพรรคการเมืองต่างๆที่วันนี้ได้นำพานประดับพุ่มดอกไม้นามาถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขออภัยครับ
วันนี้ปัญหาหนี้สินปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขมากกว่าเรื่องพวกนี้ค่ะ
แต่
เบื้องหน้า
ค่ะ
ว่าแต่
พระบรมราชานุ
ขอบคุณค่ะ
ถูกเชื่อมโยงไปต้นตอคือคุณทักษิณนะคะ
สาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยในอดีตอย่างเงี้ยค่ะ เรา
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านมาถึงแล้ว
อย่างที่บอกค่ะ เอ็มโอยู สี่สิบสี่เป็นข้อตกลง
เรียนเชิญตั้งแถวด้านในได้เลยนะครับตอนนี้ท่าน
ร่วมกันใช่ไหมคะ
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งครับท่านตั้งแถวรออยู่ข้างในแล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการเชื่อมโยงไปในเรื่องราวในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกการจะรื้อเอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันก็ต้องมีเรื่องของ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสสนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ข้อตกลงสองฝ่ายอีกเหมือนกันซึ่ง เรื่องนี้หญิงว่ารอความชัดเจนถ้ามันมีเรื่องเข้าสภาก็ให้เป็นบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติน่าจะดีกว่าค่ะ
นะครับด้านในได้เลยนะครับ เพราะว่าในลำดับแรกจะเป็นการวางพานพุ่มประดับดอกไม้ ในนามของสภาผู้แทนราษฎรครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ